เลขเจาะความลับชีวิตคู่ สี่ห้า และ ห้าสี่ มีผลอย่างไร คนที่ในดวงนะมีเลข สี่ห้า หรือ ห้าสี่ ไม่ว่าจะเป็นเลข สาม ตัวหลังของบัตรประชาชนนะ เลขทะเบียนบ้านนะมี สี่ห้า หรือ ห้าสี่ เลขทะเบียนรถมี สี่ห้า หรือ ห้าสี่ และที่สำคัญเลขโทรศัพท์มือถือนะ สี่ห้า หรือ ห้าสี่ อยู่ติดกัน อันนี้เราไม่นับตัวอื่นนะ เอาแค่คู่ที่ติดกันมี สี่ห้า หรือ ห้าสี่ ถามว่าใช้แล้วเกิดผลอย่างไร หนึ่ง คนที่มีเลข สี่ห้า หรือ ห้าสี่ นั้นเรามาแยกวิเคราะห์ดูนะ สี่ คือดาวพุธการคิดการค้าการลงทุนเรื่องเงินทองเรื่องธุรกิจและวาทศิลป์ดี ฝั่งนี้อุ่นใจแล้วนะ ว่าการคิดการค้าการเจรจาวาทศิลป์ดี อีกฝั่งหนึ่งห้า ห้าแปลว่าความรอบรู้ ปราชญ์ปรัชญาการศึกษาการขบคิดการมีเหตุผลการมีหลักการการที่รู้จักเอาตรรกะเข้ามาผนวกรวมกับองค์ประกอบอื่นที่ตัวเองมีจึงเป็นคนที่ทำอะไรแล้วแม่นยำในหลักการ ทำอะไรแล้วยึดหลักที่ไม่หลงทาง ดังนั้น จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าแผนการเงินการทองวาทศิลป์ธุรกิจมารวมกับหลักการที่ถูกต้องความรอบรู้และความแม่นยำของ เชิงหลักการเชิงวิชาการมันจึงทำให้เลข สี่ห้า และ ห้าสี่ นั้นน่ะเป็นคู่ปราชญ์คู่ปรัชญาคู่วาทศิลป์ นั่นหมายถึงว่าถ้าสมมตินักปราชญ์ ครูบาอาจารย์คนที่รู้หลักการ คิดนะคนที่รู้หลัก ธรรมคำสั่งสอนคนที่รู้หลักปรัชญาหลักที่ขึ้นชื่อว่าศาสตร์ทั้งหลายศาสตร์ที่แปลว่าการมีหลักของการเรียนการสอนได้เนี่ยมาพูดไง ดังนั้นก็เท่ากับว่าคนที่รู้ศาสตร์แล้วก็พูด คนที่มีความน่าเชื่อถือแล้วก็พูดคำพูดคำจาของคนที่ใช้เลขสี่ห้าหรือห้าสี่จึงเป็นคำพูดคำจาหรือการสื่อสารที่น่าเชื่อถือดังนั้นถามว่าสี่ห้าหรือห้าสี่มีดีอย่างไร เป็นเลขแห่งความน่าเชื่อถือที่สูงมาก โดยเฉพาะยิ่งถ้าได้มีการสื่อสารได้ทางใดทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การพูดนะ การที่เราแสดงออกด้วยสื่อโฆษณาด้วยภาพด้วยอะไรก็แล้วแต่หลายๆคนเลยเป็นนักร้องอ่าเพราะว่าใช้เสียงในการพูดแล้วได้ผลดี หลายๆคนเลยไม่ใช่ร้องเพลงแต่เป็นนักพูดพูดแล้วมีหลักการน่าเชื่อฟังหลายๆคนเลยเป็นครูบาอาจารย์สอนแล้วคนเชื่อฟังหลายคนเป็นนักขายพูดจะขายของขายสินค้าอะไรมันก็ดูน่าเชื่อถือไปหมดน่าเห็นไหมเราจะเห็นลักษณะของเลขสี่ห้าและห้าสี่ว่าคนที่ใช้นั่นน่ะถ้าหากใช้ประกอบไปในเชิงอาชีพนะหรือว่าธุรกิจหรือว่ากิจกรรมหรือว่าสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่ใช้คำพูดคำจาเป็นหลักมันก็จะประสบความสำเร็จน่าเชื่อถือไปเสียหมด ที่สำคัญนะสี่ห้าหรือห้าสี่นั้นน่ะมันเป็นเลขที่ ขบคิดวางแผนดี เพราะอะไร เพราะสี่นะเป็นหัวการค้าใช่ไหม แล้วห้าเป็นหลักการใช่ไหม ดังนั้นน่ะคนที่ คิด เรื่องของการทำธุรกิจแล้วมีหลักการมาจับเนี่ย มันจะมีความปลอดภัย แล้วก็มันจะมีความเหนือชั้น กว่าคนที่ จู่ๆก็คิดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้มีแผนการค้าหลายๆคนเลยนะ สามารถที่จะคิดแผนโน้นแผนนี้ได้ แต่ว่ามันไม่เป็นการค้า มันเป็นในเชิงวิชาการไง มันไม่เป็นรูปธรรมที่จะเอามาทำเป็นเงินเป็นทองได้ ในขณะที่หลายๆคนเลยอ่ะคิดเรื่องเงินเงินทองทอง แต่ไม่มีหลักการก็เลยหลงทางว่า จะทำลงไปจริงมันก็ไม่สำเร็จ เพราะว่ามันไม่มีเหตุหรือว่าไม่มีหลักอะไรมารองรับ ทั้งสี่กับห้าการค้ากับหลักการมาอยู่ด้วยกัน มันก็จะกลายเป็นเลขที่ทำให้เกิดความสำเร็จสูงสุดเลย ทั้งเรื่องของแผนการค้าธุรกิจ ดังนั้นพอจะเห็นภาพใช่ไหมว่าใครที่มาหาอาจารย์แล้วบอกหาเลขสี่ห้าให้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอาใช้ไปในทางไหน แต่อย่าลืมนะว่าสมมติว่าจะหาเบอร์โทรศัพท์ใช่ไหมมันอาจจะไม่ให้จบแค่สี่ห้าต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วย แต่อาจารย์จะดูให้ทุกๆคน สี่ห้าถ้าไปอยู่ในเลขทะเบียนบ้านหรือว่าร้านค้าล่ะอ่ะถ้าเป็นบ้านกัน บ้านสี่ห้าก็จะเป็นบ้านที่โอภาปราศัยกันดี คนที่อยู่เนี่ยเวลาคุยกันก็บางที ไม่ได้คุยกันแบบเรื่องสัพเพเหระนะ คุยวิเคราะห์ ธุรกิจเศรษฐกิจแล้วก็มีหลักการมีคำพูดคำจาที่ ฟังดูแล้วเนี่ยเป็นปัญญาชนเป็นเป็นปรัชญามีข้อคิดแล้วก็เกิดประโยชน์นะดังนั้นโหอยากอยู่บ้านแบบนี้จังเลยอะพอพูดเสร็จแล้วเรารู้สึกว่ามันประเทืองปัญญาดีถ้าเป็นร้านค้าจะเป็นร้านค้าที่ขายความ มั่นใจความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าก่อนเลย คนที่จะซื้อนะคนที่จะทำธุรกิจกับร้านค้ากับบริษัทที่มีเลขสี่ห้าเป็นอ่าเป็นเลขที่เลขที่บ้านและเลขที่อาคารเลขที่บริษัทเนี่ย ก็จะเป็นคนที่ได้ความมั่นใจได้ความอุ่นใจในการที่จะลงทุนทำธุรกิจหรือว่าจะซื้อขายสินค้ากับเขาดังนั้นมันจึงเป็นเลขที่วิเศษเหลือเกินในการที่จะเอาไปทำเป็นเรื่องของการ ค้าขายการจดทะเบียนหรือว่าเป็นเลขที่ที่ เป็นที่ตั้งของร้านของธุรกิจ ถ้าสี่ห้าไปอยู่ในรถอ่ะ เป็นทะเบียนรถที่ เวลาทำอะไรแล้วมีคนเกรงอกเกรงใจ ทำอะไรเนี่ยก็รู้สึกว่ามีคนให้เกียรติขับรถไปเนี่ยนะมันจะเป็นรถที่คนก็หลีกทางให้คนก็ให้เกียรติไม่มาปาดหน้าไม่มาเกเรเกิดอะไรขึ้นก็ มีการละมุนละม่อมเจรจาได้อย่างดีนะตำรวจเกรงใจพอพูดเสร็จแล้วรู้สึกว่าเออมันเป็น เลขที่ดูแล้วเนี่ย สุขุมคัมภีรภาพสามารถที่จะตกลงเจรจากันได้อะถ้าสี่ห้าเอาไปใช้กับอาชีพพวกเราคิดว่าอาชีพไหนที่เหมาะสมล่ะ คนที่เป็น นักขายโอ้โหใช้เลขสี่ห้าแล้วว่าสินค้าที่เขาขายใช่ไหมสิ่งที่เขานำเสนอใช่ไหมมันก็ดูน่าเชื่อถือมันก็ดูเหมือนกับว่าทำไมเอ่อเราเนี่ยนะ ฟังเขาอธิบายหรือสื่อสารหรือบางคนเป็นการพิมพ์เป็นการแสดงภาพอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าคนนี้มีเหตุมีผลแล้วก็อธิบายให้คนที่จะซื้อสินค้าหรือจะอุดหนุนนะเขาเข้าใจได้จริงว่าสินค้าที่เราจะขายนั้นน่ะมีองค์ประกอบอะไรมีประโยชน์อะไรแล้วจะแก้ปัญหาที่เขาเจอได้อย่างไรบ้างนี่คืออานุภาพของเลขสี่ห้าและห้าสี่ที่ใช้กับอาชีพนักขายแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนักพูดนะ นักพูด กับครูบาอาจารย์เนี่ยคล้ายๆกันอย่างหนึ่งคือ เวลาที่พูดไปแล้วเนี่ย พูดเพื่อให้คนได้คิด พูดเพื่อให้คนได้เชื่อ พูดเพื่อให้คนได้ซื้อขายหรือว่าถ้าเป็นลักษณะของครูบาอาจารย์หรือนักพูดใช่ไหมเขาอาจจะเน้นไปเรื่องของ พูดแล้วเนี่ยให้ ความ รู้ที่เอาไปเกิดประโยชน์หนึ่งความรู้ที่เกิดประโยชน์นั้นนะนักพูดหรือครูบาอาจารย์พูดแล้วคนฟังเนี่ยจะมีความเชื่อเป็นทุนเดิมว่าอานุภาพของเลขมันเปิดใจ ให้คนเชื่อถือให้คนรับฟัง สองเมื่อรับฟังแล้วเข้าใจ พอเข้าใจเสร็จแล้วเนี่ยนะ มันก็จะเกิดความรู้สึกไปต่อยอดในความคิดของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วสุดท้ายความเข้าใจนั้นมันนำพาไปสู่การซึมซับเข้าไปจนเอาไปใช้เอาไปพัฒนาได้ดังนั้นคนที่ จะต้องเอ่อจัด อาชีพของตัวเองอ่ะในหมวดหมู่ของการพูดบางคนบอก พูดเป็นลักษณะของวิชาการได้ไม่ได้เป็นการสอนได้ไม่ได้ แม้แต่นะ จะพูดตลกนะก็ยังมีความรู้สึกว่าเออมันเป็นการพูดที่ คนฟังแล้วรู้สึกมันน่าฟัง ใช้คำว่าน่าฟังเวลาที่เราอ่ะพูดอะไรแล้วแล้วมีคนเนี่ยเขารู้สึกคล้อยตามง่ายหรือเขาเชื่อฟังนั่นแหละคือการพูดที่สำเร็จดังนั้นคนที่ต้องใช้การพูดเป็นหลัก นะไม่ว่าการพูดนั้นจะเป็นไปในการสอน เป็นไปในการขายหรือแม้แต่เป็นไปในทางที่พูดแล้วรู้สึกว่าให้กำลังใจคน บางคนบอกใช้ถึงขั้นไปปลุกระดมคนถ้าพูดตามตรงนะเลขสี่ห้าหรือห้าสี่ใช้ได้หมด เพราะคำพูดที่มีความน่าเชื่อถือนั้นมันมีอานุภาพแทบจะยกหินยกภูเขาได้เป็นคำเปรียบเปรยนะว่าพลังของมันน่ะ จะจุดประกายทำให้คนเกิดแรงบันดาลใจได้มากเหลือเกินดังนั้นใคร ที่ต้องการใช้อานุภาพของคำพูดแล้วให้น่าเชื่อถือมากที่สุดนะให้ใช้เลขสี่ห้าหรือห้าสี่ใครที่ต้องการเรียนรู้เรื่องเลขศาสตร์หมดทุกๆเลขสามารถลงเรียนในคอร์สออนไลน์ที่อาจารย์เนี่ย ได้เปิดสอนได้เรียนได้ตลอดชีวิตเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านใครที่อยากให้อาจารย์หาเลข เลขศาสตร์ที่เหมาะสมกับอาชีพกับชีวิตกับธุรกิจของตนเองกับยานพาหนะของตัวเอง ก็หาได้ตาม ลักษณะของวันที่เราเกิด อาชีพที่เรามีสิ่งที่เราตั้งใจมุ่งหวังว่าจะเอาเลขนี้ไปใช้ให้เกิดผลอย่างไร อาจารย์จะดูแลให้ทีละคนแล้วหวังว่าทุกคนจะได้ครอบครองเลขที่ดีที่สุดได้มีความรู้ที่ดีที่สุดและชีวิตดีที่สุด